สวัสดีจ้า ราศีต่อไปสุ่มจ้า ดูซิว่าเป็นราศีอะไร สดๆ เรียวๆมึง อ่ะ หมุนหมุนหมุน ราศีต่อไปคือ ราศีมีนนะคะ ต่อไปเป็นราศีมีน เอาล่ะ มาดูราศีมีนหน่อยซิ เธอเป็นเช่นไร คิมมาเปิดความรักความสัมพันธ์ให้ชาวราศีมีนค่ะ นะ คนราศีมีน มาดูว่าช่วงวันที่ 16 ค่ะ ถึง 31 ราศีมีน จะเกิดอะไรขึ้นกับความสัมพันธ์ของคุณ หรือความสัมพันธ์คุณจะเป็นเช่นไรนะจ๊ะ ดูดวงส่วนตัว add ไลน์กันมานะคะนะ และก็ไม่ดราม่านะคะ ไม่ดราม่า ไม่อะไรทั้งนั้นนะคะ อย่าบ้างสุภาพบ้างมึงเป็นเรื่องปกติ กู <coughs> รู้สึกเหมือนกูจะเป็นโคโรนา <coughs>
แต่ใกล้กู
เอาละมาราศีมีน มาดูซิว่าก่อนจะไปถึงวันที่ 16 ถึง 31 เนี่ย คิมขอดูก่อนว่าไอ้ช่วงที่ผ่านมาคุณเป็นไงนะ มาดูซิ ช่วงที่ผ่านมาคุณเป็นยังไง ขอกรีดก่อนค่ะ มาดูก่อนค่ะ ราศีมีน ช่วงที่ผ่านมาคุณเป็นเช่นไร เอาละมาใบแรก The High Priestess เลยนะ High Priestess 5 ถ้วยค่ะ 7 ถ้วย The Star นะ แล้วก็เป็น Page of Cup ขอขยาย Page of Cup ตรงนี้ได้ 4 ดาบ เอาละค่ะ คุณราศีมีน คิมมองว่าตัวคุณ อารมณ์คือการเป็น 2 บุคลิกณขณะนี้นะคะ เป็น 2 บุคลิกเลยนะ เป็นคนที่เก็บตัว ช่วงนี้เป็นช่วงเก็บตัว <coughs> อาจจะเพราะโคโรนาด้วยมันทำให้มึงไม่กล้าออกจากบ้านที่อะไรก็แล้วแต่นะ ช่วงเก็บตัวค่ะ แต่ เขาเรียกว่าเก็บตัวและครุ่นคิด เป็นช่วงที่คุณครุ่นคิดอยู่กับความสัมพันธ์ที่มันล้มแล้วจริงๆนะห้าถ้วยนะ ความสัมพันธ์ที่มันล้มไปแล้ว แล้วคุณก็มองแต่สิ่งที่มันไม่ดีจริงๆนะคะ มองให้มันลืมอ่ะ ให้มันลืมไป แต่ประเด็นคือว่า มี The Star และก็7ถ้วย แสดงว่าคุณยังคงเพ้อฝัน คุณยังคงมีความหวังอยู่กับจินตนาการของเรื่องเกี่ยวกับความรักที่มันพังลงไปแล้ว นะคะ คุณมีจินตนาการ แต่เป็นช่วงที่คุณเยียวยาจิตใจของตัวเองอ่ะ นึกออกปะ ในขณะเดียวกัน ช่วงที่คุณเยียวยาจิตใจของคุณเองอ่ะ มันก็มีคนเข้ามา ในความสัมพันธ์ของคุณ คนเข้ามาชอบคุณมาจีบคุณ แต่คุณเป็นสี่ดาบ คือการที่คุณไม่สนใจใครเลย คุณไม่ take action ใดๆกับใครทั้งนั้น เพราะคุณมัวแต่คิดถึงแต่เรื่องเก่าๆที่มันผ่านมาแล้วนะคะ นะ หากว่าพูดถึงคนคนนั้นคุณก็คงจะชอบเขามา เพราะเป็น High Priestess นะ High Priestess เลย ทีนี้ค่ะ มาดูเขาสิ มาดูว่า เขาคนนั้นค่ะ เขาคนนั้นของชาวราศีมีน <coughs> มาดูว่าช่วงนี้เขาเป็นไง โอ้โห กูเด้งไปเด้งมา สติไปไหนเฮ้ย มาดูว่าเขาคนนั้นของชาวราศีมีนค่ะ ช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นเช่นไร ชีวิตเขาเป็นยังไงบ้าง มาส่องชีวิตเขากันนะ เอาล่ะ ไม่เห่ากันลูก
เนลลี่
แม่ยิ่งไม่มีกับข้าวอยู่ลูกวันนี้ เดี๋ยวแม่จะแดกหนูนะลูกนะ มาดูกันค่ะว่าเขาคนนั้นของชาวราศีมีนช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นเช่นไร ใบแรกของเขาเป็น Death เลยค่ะ Death เลยค่ะ Death แล้วก็เป็น The Sun นะ Three of Pentacles 3เหรียญนะ The Star นะคะ แล้วก็เป็น Page of Swords ว้าว เขาคนนั้นของชาวราศีมีนที่ผ่านมาคิมมองว่าเขารู้บางอย่างเว้ย แล้วเขารู้สึกว่า กูสมควรจะจบแล้ว Death Death จริงจังเลยนะ ถึงจะอยากพูดอยากคุยนะ แต่เขาเป็น The Star เหมือนกับคุณนะ ได้ The Star เดียวกัน คือการเยียวยาจิตใจตัวเอง คิดว่าก่อนที่เขาจะ Death กับคุณณขณะนี้ ก่อนที่เขาจะตัดสินใจ Death ได้เนี่ย เขาก็เจ็บพอสมควร แล้วเขาก็พยายามอยู่กับตัวเองพอสมควรเลยค่ะ นะ Page of Swords บ่งบอกถึงเขาไม่เอา9เอา10ใดๆนะคะ อาจจะคิดถึงคุณบ้างแต่ ไม่ทำอะไรทั้งนั้นน่ะนึกออกปะคือไม่อ่ะ จะไม่ยุ่งไม่อะไร ทำอะไรก็เรื่องของกูแล้ว อาจจะมีการบล็อกเกิดขึ้น หรือจะอะไรเกิดขึ้นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่ณขณะนี้ ใบแรกคือ Death เลย ขยาย Death ได้ Hierophant ด้วย นะ ยิ่งหนักเข้าไปอีกนะ Major Arcana กี่ใบเนี่ย เฮ้อ อารมณ์เหมือน ขออยู่เงียบๆอ่ะ อยากอยู่เงียบๆคนเดียวไม่อยากมีใครยังไม่อยากมีใครทั้งนั้นน่ะนะ อยากอยู่ขอเป็นความสุขของตัวเองแล้วกัน ขอขยาย The Sun อีกสักใบหนึ่ง Three of Wands คิมเชื่อว่าเขามีเรื่องให้ต้องทำมากกว่ามานั่งคิดเรื่องของคุณนะคะณขณะนี้นะ เขาอยากให้ได้ความสำเร็จจากตรงนั้นมากกว่านะคะ อยากได้ความสำเร็จจากอาจจะเป็นงานการที่ทำหรือจากปัญหาที่เขาเจอนะคะแต่ณขณะนี้ของกับคุณเขาคง Death ค่ะ Death แล้วก็ จริงๆมันมีความอยากพูดอยากคุยคุณเข้าใจป่ะแต่แค่เขาทำอะไรอย่างนั้นไม่ได้แล้วอะนะเขาขอจบแล้วกัน จบเลย จบเลย จบไปเลยประมาณนี้ ทีนี้ มานั่งดูหัวใจของชาวราศีมีนนะฮะ เรามาส่องหัวใจของคุณกันค่ะว่าลึกๆเข้าไปข้างใน คุณรู้สึกยังไงกับเขาคนนั้นบ้าง มาดูซิชาวราศีมีน มาดูว่าลึกเข้าไปในใจของชาวราศีมีนค่ะ ราศีมีนคุณคิดยังไงกับเขาบ้าง มาดูซิ ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาค่ะชาวราศีมีน The Sun เลยอ่ะ Ace of Wands อ่ะ Page of Pentacle The Tower แล้วก็เป็น Queen of Swords นี่แหละ ประเด็นคือชาวราศีมีน คุณรู้สึกว่าเขาคือความสุขของคุณจริงๆ อยากเริ่มต้นใหม่ อยากพูดอยากคุย แต่การกระทำของอีกฝั่งตรงข้ามอ่ะ มันทำให้ความสัมพันธ์นี้มันจบลงมันเป็น Tower นะ การกระทำของเขาคนนั้นมันมาส่งผลกระทบจิตใจของคุณอย่าง แบบมันส่งผลจริงๆอ่ะ มันเจ็บจนไปไม่ได้อ่ะนะคะ มันเจ็บจนไปไม่ได้เลยนะคะ Knight of Coin เนี่ย Knight of Pentacle อ่ะ คือมันทำให้ความสัมพันธ์นี้มันหยุดชะงักจากการกระทำของอีกคนนึงอ่ะ นึกออกปะคิมไม่รู้เขาทำอะไรหรอกนะ แต่มันทำให้ทุกอย่างมันพังลงนะคะ ทางที่คุณมีความสุขเมื่ออยู่กับเขา ในใจคุณนะทุกครั้งที่คิดถึงเขา หรือว่าช่วงที่คุณมีกันอยู่ด้วยกันเนี่ย คุณมีความสุขมาก Ace of Wands คือ <coughs> ได้การเริ่มต้นใหม่ นึกออกปะ มีการพูดคุยกันดีๆบ้าง มีข่าวดีๆมาคุยกัน แต่ การกระทำของอีกคนนึงคิมมองว่าเขาไม่ได้ take action ใส่คุณใช่ไหม เขาหยิ่งใส่คุณใช่ไหม เหมือนกับว่าวันนี้ดีพรุ่งนี้เขาก็ไม่ดีอ่ะนะ มันเป็นอารมณ์แบบนั้นขอขยายหน่อยดิ ได้ Seven of Wands เนี่ย มันเหมือนกับว่าเขาไม่เป็นตัวเองเลยเวลาเขาอยู่กับคุณน่ะ มันเลยทำให้ทุกอย่างมันดูอึดอัด ดูแย่ ดูต้องพยายามตลอดเวลานะคะ คิมว่าคุณน่าจะรู้ดีว่าเขาปัญหาของเขาคืออะไรนะ ทีนี้มาดูเขากันละกัน มาดูเขาคนนั้นของชาวราศีมีนค่ะว่า ลึกเข้าไปในใจของเขาคนนั้นค่ะของชาวราศีมีนเขาเป็นเช่นไร มาดูซิ ลึกเข้าไปในใจของเขาคนนั้นของชาวราศีมีน คนที่ราศีมีนคิดถึงนั่นแหละ มาดูกันว่าหัวใจของเขามีคุณอยู่บ้างไหม เดทแล้วจริงหรือเปล่านะ เดทแล้วจริงหรือเปล่ามาดูกันดิ ค่อยไปดูช่วง 16 ถึง 31 นะ เอาล่ะ มาดูหัวใจของเขาขณะนี้ ณ ขณะนี้ค่ะ รู้สึกยังไงกับคุณบ้าง มา ใบแรกของเขาได้ King of Cup King of Wands 8 ถ้วย 9 ถ้วย 9 ดาบ ขอขยายตรงนี้ ได้ Five of Swords มันบ่งบอกว่าในใจของเขายังคงคิดถึงคุณนะคะ King of Cup แต่คิดแล้วก็ปล่อยให้ทุกอย่างมันผ่านไปเฉยๆ รอคุณแต่ว่าไม่ได้ตั้งใจจะรอ รอเรื่อยเปื่อย มาก็มา ไม่มากูก็ไม่ทักไป อารมณ์เป็นแบบนี้ค่ะ8ถ้วยเนี่ยจริงๆเขาไม่ได้หันหน้าเข้าหาคุณด้วยซ้ำเมื่อคุณกลับมา คิดว่าเขาหันหลังให้คุณด้วยซ้ำมันจะเป็นเหมือนเดิมค่ะ ตัวเขาตอนนี้อย่างที่บอกมีเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นกับเขานะคะ แล้วก็เป็นปัญหาที่เขานอนไม่หลับเขาเครียดนะคะตัวกับเขากับคุณเนี่ย เมื่อเขาคิดถึงคุณเขาก็เครียดนอนไม่หลับเช่นกัน มีการอยากเจออยากคุยอยากพูดค่ะ แต่ทุกครั้งเขารู้ค่ะว่าทุกครั้งที่กลับมาคุยกัน มันคือการเถียงกันและการทะเลาะกัน แล้วก็จบแบบเดิมๆ ซึ่งมันไม่ได้แก้ไขอะไร ไม่มีใครแก้ไขเรื่องนี้ได้ มันเป็นอาจจะเป็นเพราะนิสัยส่วนตัวของเขาคนนั้นด้วยนะคะ ที่ ไม่รู้วิธีการ take action ไม่รู้วิธีการทำให้ความสัมพันธ์มันเติบโต มันเหมือนมันเป็นคนที่แข็งทื่อนึกออกใช่ไหม คนที่แข็งทื่อ ทีนี้มาดูว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณ ทีนี้มาดูค่ะ 16 ถึง 31 นี้ค่ะ แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาว ราศีมีนนะคะ ว่า 16 ถึง 31 นี้มันจะมีการคุยกันไหม มันจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ด้วยไพ่ผีนะ คิมใช้ไพ่ผีสำรับเดียวค่ะ จริงๆก็มีทุกสำรับแหละ แต่ขี้เกียจเอามาใช้นะคะ ก็ใช้ให้เป็นพังๆเป็นอันๆไปค่ะ เพราะสับไพ่ก็แรงอยู่แล้วค่ะ หนักหน่วง เอาล่ะมาดูซิว่า 16 ถึง 31 นี้ค่ะ ความสัมพันธ์คุณกับเขา มันจะมีอะไรคืบหน้าไหม มันจะเป็นยังไงต่อไป เรามาดูกัน เอาล่ะจ้ะมา เป็น High Priestess เลยค่ะ เป็นสี่ไม้เท้า เป็น Queen of Cup ค่ะ เป็น3ดาบนะคะ แล้วก็เป็น King of Cup Queen of Cup กับ King of Cup นะคะ บอกว่าคุณทั้งคู่ คนหนึ่งก็พิจารณานะคะว่า เขาพยายามแล้วเหมือนกับว่าไอ้ที่เขาทำกับคุณไว้อะ นั่นคือความพยายามที่สุดแล้วที่เขามีให้คุณได้นะคะ นะ แต่ตัวคุณ เหมือนกับว่าไม่พอ มันไม่พอสำหรับคุณ หรืออาจจะเป็นสลับ หรือเรื่องอาจสลับกันได้นะ มาคิดว่าดูไม่พอแล้วคุณก็แค่คิดถึงกันค่ะ แค่ 16 ถึง 31 นี้ มันดูกับว่าคุณคิดถึงกันเฉยๆ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันเปราะบางมากนะคะ กลับมาคิดว่ามันเจ็บอีกแล้วมันก็จะพังอีกนะคะ ไม่ใช่ว่ากลับมาไม่ได้นะ พอเป็น The High Priestess นะคะ High Priestess ขึ้นใบแรกบอกถึงอย่างที่บอกว่าคุณและเขา เขาและคุณชอบกันมาก มีความเขาเรียกมี passion ต่อกันเยอะมากๆนะคะ ไม่ได้อยากได้คนอื่นหรอกค่ะ อยากได้ความสัมพันธ์นี้กลับมา แต่ มันเหมือนกับว่าคุณทั้งสองคนคิดกันมากเกินไปหน่อย คิดเยอะเกินไปหน่อย มันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันพัง ไม่เป็นท่าเลย และกลับมาทุกครั้ง มันก็เถียงกันทุกครั้งนะคะ เพราะฉะนั้น 16-31 นี้ ก็อยู่ในความคิดของตัวเองวนไปนะคะ ชาวราศีมีนเนาะ อยู่ในความคิดของตัวเองวนไปค่ะ เขาก็ยังไม่คงไม่ติดต่อคุณมาหรอก อยู่ที่ว่าคุณจะติดต่อเขาไปเองหรือเปล่านะคะ ทีนี้มาดู พี่เย็นเจี๊ยบ พี่เย็นเจี๊ยบให้อะไรกับชาวราศีมีนนะคะ มาดูซิ พี่เจี๊ยบให้อะไรชาวราศีมีนจ๊ะ โอ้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  พี่เจี๊ยบให้อะไรชาวราศีมีนจ๊ะมาดูสิ ขอสับหน่อย พี่เจี๊ยบให้ใบแรกเป็น The Moon ค่ะความโหยหา The Justice นะคะ King of Pentacle King of Wands แล้วก็เป็น9ไม้เท้า พี่เจี๊ยบให้ความโหยหายามค่ำคืนที่คุณยังคงมีให้เขาและพี่เจี๊ยบเขาก็เข้าใจสถานการณ์ของคุณว่าคุณก็ยังรอเขาและเห็นว่าเขามีค่าจริงๆแต่ปัญหาของคุณและเขามันเป็นปัญหาที่คาราคาซังค่ะมันเคยเกิดขึ้นแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีกแล้วมันก็จะไม่หายไป คือเขาไม่ได้บอกให้คุณเลิกที่จะรอหรือเลิกที่จะ ยังไงนะไม่ใช่แบบนั้นแต่เขาให้คุณยอมรับความจริงให้ได้ก่อนว่าใครเป็นคนผิดหรือใครเป็นคนทำปัญหานั้นให้เกิดขึ้นนะคะนะตอนนี้คุณได้แค่นั้นจริงๆคุณศักดิ์ศรีของคุณทิ้งไว้ก่อนได้ไหมชาวราศีมีน นะคิมรู้สึกว่าคุณ มันเหมือนกับว่าเขาทำยังไงคุณก็ทำอย่างนั้นกับเขาเฮ้ยคำพูดนี้มันใช้ไม่ได้สำหรับคนที่รักกันนะคะสำหรับคนที่ต้องการจะอยู่ด้วยกันนะคะมันต้องมีคนให้อภัยกันบ้างแต่นี่มันไม่มีเลยนะคะมันเป็นแค่คนที่คิดเรื่องราวในหัวนั้นตลอดเวลาแล้วมันก็ไม่หายไปนะคะนี่คือคนมีคู่ของชาวราศีมีนค่ะต่อไปเป็นคนโสดนะจ๊ะคนโสดชาวราศีมีนคิมมาดูว่า คุณเป็นเช่นไรบ้าง 16-31 นี้จ้ะ มาดูคนโสดชาวราศีมีนจ้ะ 16-31 นี้ คุณจะมีแฟนไหมคุณจะมีใครเข้ามาไหมหรือจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณบ้างมาดูสิ คนโสดราศีมีน เอาละมา ใบแรกคนโสดได้8ดาบได้ Six of Cup ได้10ดาบได้3ดาบนะคะ แล้วก็ได้7เหรียญบ่งบอกถึงระวังคนเก่า ราศีมีนคนโสดระวังคนเก่าที่คุณยังไม่ลืม นะคะ เขาจะทำบางสิ่งบางอย่างหรือ action บางอย่างให้คุณรู้สึกว่าคุณเจ็บปวดมาก คุณอาจจะไปส่องเฟซหรือจะไปทำอะไรที่อยู่ดีก็รู้เรื่องเขาขึ้นมา แล้วรู้สึกว่าโอ้โหแม่งรู้ทำไมวะเนี่ยกูอุตส่าห์ลืมไปตั้งนานแล้ว รู้แล้วคุณก็เจ็บอีกคิมไม่ทราบด้วยซ้ำว่า เขาจะกลับมาหาคุณด้วยตัวเขาเองหรือแค่เขาแค่จะโพสต์บางอย่างหรือทำบางอย่างให้คุณเห็นนะคะแต่เป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่า โหความเจ็บโจมตีคนโสดเฉยเลยนะคะแฟนก็ไม่มีเสือกความเจ็บเสือกทำให้คุณรู้สึกแย่เข้าไปอีกนะคะคนชาวราศีมีนคนโสดนะคะนี่คือทั้งหมดของชาวราศีมีนค่ะราศีต่อไปเดี๋ยวไปสุ่มกันข้างหน้านะคะวันนี้คิมไปแล้วค่ะบ๊ายบาย